ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้จัดทำโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า โดยกำหนดพื้นที่ครอบคลุมป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน ป่าพรุ และที่ดินของรัฐประเภทอื่น ๆ เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อพลิกฟื้นผืนป่า เพื่อสืบสานรักษา และต่อยอดแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 2. เพื่อสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สังคม และเศรษฐกิจ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 3. เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนที่อยู่อาศัยและทำกิน ในพื้นที่ป่า และพื้นที่รอบป่า ให้สามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กำหนดแผนงานที่จะดำเนินการฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรมในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศ จำนวน 4.7 ล้านไร่ ภายในปีพุทธศักราช 2570 เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 คณะทำงานโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงราย จึงได้จัดกิจกรรม โครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า ประจำปีพุทธศักราช 2564 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยได้ดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่ป่าต้นน้ำ บ้านดงนคร ตำบลธารทอง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวง จำนวน 19 ไร่ ต้นไม้ที่ปลูก ได้แก่ ต้นเสี้ยวป่า ต้นประดู่ ต้นมะค่าโมง ต้นยางนา ต้นหว้า และต้นมะขามป้อม จำนวน 3,800 ต้น ซึ่งจะช่วยให้ผืนป่าบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ เอื้อประโยชน์ให้สัตว์ป่าและประชาชนโดยรอบ ทั้งทางตรงและทางอ้อมตลอดไป